เดี๋ยวเราจะรอดู ปฏิกิริยานะมีคนเอาแล้ว ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ TKP Rider เที่ยวครับพี่ รายการที่พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขับรถเที่ยวเล่นชิวๆและพบกับสถานการณ์ในชีวิตประจำวันกับผมนายพัดลมนะครับ และเนื่องจากวันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ เราก็จะ มา ชี้แจงอะไรบางอย่างก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะขับรถไปช้าๆก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถือเป็นการ วอร์มเครื่องไปในตัวนะครับ รายการของผมเนี่ยนะครับ เป็นรายการที่จะ พาทุกท่านนะครับ ไปเที่ยวในที่ต่างๆนะครับโดยการขับรถเล่นนะครับ แต่ว่าเนื่องจากในสถานการณ์ที่ทุกท่านรู้กันอยู่นะครับ ผมก็คือ สถานการณ์ไวรัสโควิด -19 นะครับทำให้เขตที่ผมอาศัยอยู่นี่ก็คือ เขตอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ซึ่งเป็นไปตามมาตรการของ มาตรการของจังหวัดนะครับ ก็คือการปิดจังหวัดนะครับทำให้ผมไม่สามารถพาทุกท่านออกไปนอกจังหวัดได้นะครับ ในช่วงนี้ ทำให้คลิปในช่วงนี้ของผมนะครับ ก็จะเป็นการขับรถภายในจังหวัดไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะ แวะเข้าไปที่ธนาคารก่อนกดเงินก่อนนะครับ และก่อนที่จะไปดูนะครับ ว่าวันนี้ผมจะทำอะไรนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกดติดตามด้านล่างนี้นะครับ และกดกระดิ่งเพื่อเพิ่มการแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผม และคลิปแรกของเราในวันนี้นะครับ ก็คือการ นำของไปใส่ในตู้ปันสุขนั่นเองครับผม เผื่อใครยังไม่รู้จักตู้ปันสุขนะครับ ตู้ปันสุขตู้แบ่งสุขปันสุขอะไรก็แล้วแต่ที่หลายๆคนเรียกนะครับ ก็คือตู้ที่คนนำมาตั้งไว้นะครับ แล้วก็นำพวกของอุปโภคบริโภคมาใส่นะครับ เพื่อเป็นการแบ่งปันให้กับคนที่ประสบปัญหาหรือว่าประสบวิกฤต โควิด-19 นี้นะครับ สรุปก็คือ ใครจะแบ่งปันก็สามารถนำไปใส่ได้นะครับ หรือใครที่มีความเดือดร้อนหรือขาดแคลนสิ่งเหล่านี้นะครับ ก็สามารถไปหยิบได้นะครับ แต่ต้องหยิบแต่พอดีนะครับผม ไม่ใช่ว่าไม่เหลือให้คนข้างหลังนะครับ ต้องเหลือให้คนข้างหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปซื้อของที่เซเว่นกันก่อนนะครับ เนื่องจากงบประมาณเรามีไม่เยอะเนาะแต่ว่าเราอยากจะแบ่งปันให้ทุกคนนะครับ ก็จะไปซื้อพวกอาหารแห้งหรือของที่อยู่ได้นานๆในเซเว่นนะครับผม สาขานี้สาขานี้สาขานี้ เมื่อกี้ก็เข้าไปนานเลยนะครับ เพราะว่า ก็รอพนักงานเพราะว่าถ้าซื้อสินค้าแพ็ค มันก็จะมีส่วนลด แล้วก็ต้องใช้เวลาทำเรื่องนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทาง ไปที่ ตู้ปันสุขนะครับ ซึ่ง ในเขต อำเภอที่ผมอยู่ก็คืออำเภอหาดใหญ่ ผมไปสืบทราบมาว่า จะมี ตู้ปันสุขอยู่ตรงบริเวณ หนึ่งนะครับ เฮ้ย มันจะใส่ได้ไหมเนี่ย ใส่ไม่ได้ก็ต้องใส่ให้ได้แหละนะ ได้ละ ได้ครับ พอดีวันนี้ลืม เอาสายรัดมา เดี๋ยวด้านหน้าก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ตาม แหล่งข่าวที่สืบมา แต่ว่าไม่แน่ใจว่า จะมีตามที่เขาบอกจริงไหมนะครับ ขับรถก็ ต่อแถวตามหลังนะครับ ถึงจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ โอเคเรามาถึงแล้วครับ โรงเรียน หาดใหญ่วิทยาลัย ตอนเมื่อกี้ผมสังเกตเห็นแล้วว่า มันจะมีตู้ปันสุข อยู่นะครับ นี่ไง เราก็จะ นำของไปไว้นะครับ ก็จะมี แบ่งความสุขที่ตรงนี้มีแต่ให้โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย เชิญฟรีหรือมาช่วยเติมก็ได้ นะครับใครที่อยู่ในพื้นที่หาดใหญ่นะครับก็ มาเชิญ แบ่งปันความสุขเหล่านี้ให้ทุกคนได้นะครับ โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะรอดู ปฏิกิริยานะเฮ้ยมีคนมาแล้ว เชียร์ เฮ้ยมีกำลังใจว่ะ เขาเอามาหยิบแค่คนละชิ้นสองชิ้นเองแล้วปล่อยให้เขาเอาของกันไปนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับละ ก็ถือว่าสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ กับภารกิจวันนี้นะครับ โอ้โหเมื่อกี้นะครับ ตั้งของได้แป๊บเดียวไม่ถึง1 นาทีก็มีคนมาเอาแล้วนะครับ แต่จากที่สังเกตเห็นนะครับ ก็คือ เมื่อกี้ผมก็รู้สึกชื่นใจนะครับ ก็คือเอาของมาให้แล้วก็มีคนมาเอานะครับ แต่เขาก็ยังหยิบกันคนละชิ้น2ชิ้นนะครับ ด้วยความพอดีนะครับ ทำแบบนี้นะครับ สังคมไทยน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากมาบริจาคนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่ามีตู้แบบนี้อยู่ในที่ไหนบ้างนะครับ ในเขตอำเภอหาดใหญ่ก็ เมื่อกี้อย่างที่บอกนะครับ โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยนะครับ จะมีตู้ปันสุข ให้เราเอาของมาแบ่งได้นะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า การทำแบบนี้มันช่วยอะไรไหม บางทีผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่า เมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้นะครับ หลายๆคนรวมกันนะครับ สิ่งเล็กๆเหล่านี้ก็จะทำให้สังคมของเราดีขึ้นได้นะครับ ขับรถขับราทำตามกฎหมายจราจรด้วยนะครับ ใส่หมวกกันน็อก พกใบขับขี่นะครับ สัญญาณไฟจราจรก็ปฏิบัติตามด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้จะทำให้สังคมของเรานะครับ มีระเบียบมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราเปลี่ยนทางกันดีกว่า ขับทางเดิมเบื่อแล้ว ก็ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ ผมขอให้ทุกคนกดไลค์สัก10ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพิ่มการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ส่วนใครมีอะไรสงสัยอะไรนะครับ หรืออยากติชมอยากบอกผมอะไร ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอ่านนะครับ ก็ขอขอบคุณที่มารับชมคลิปของผมวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผม TKP Rider เที่ยวครับพี่ สวัสดีครับผม